คุณรู้ไหมว่าหนึ่งในต้นแบบภาพลักษณ์ของแม่มดในวัฒนธรรมตะวันตก ตั้งแต่เรื่องเล่าพื้นบ้านไปจนถึงหนังสือ ภาพยนตร์ และความเชื่อทางศาสนา อาจมีจุดเริ่มต้นที่แท้จริง มาจากแม่มดที่ปรากฏตัวเพียงฉากเดียวในพระคัมภีร์เท่านั้น เธอคือแม่มดแห่งเอนดอร์ที่ปรากฏในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบแปด ตัวละครลึกลับที่ไม่มีชื่อ ไม่มีประวัติ ไม่มีหลักฐานโบราณคดีใด ๆ ยืนยันการมีอยู่ของเธอเลยแม้แต่น้อย แต่เรื่องราวสั้นๆของเธอเพียงไม่กี่ข้อในพระคัมภีร์ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียงที่ไม่มีวันสิ้นสุดในหมู่นักเทววิทยา นักประวัติศาสตร์ศาสนา และนักคิดทั่วโลกตะวันตกนานนับพันปี จนถึงปัจจุบัน เหตุผลก็เพราะเรื่องของเธอเต็มไปด้วยคำถามเชิงเทววิทยาที่ลึกและสั่นคลอนรากฐานของหลายความเชื่ออย่างรุนแรง
ทุกประเด็นดราม่าได้ถือกำเนิดมาจากฉากเล็กๆนี้เพียงฉากเดียว เนื้อหาตามพระคัมภีร์ หนึ่ง ซามูเอลบทที่ ยี่สิบแปด บริบทเบื้องต้น ข้อ หนึ่งถึงหก กองทัพฟิลิสเตียรวมกำลังเพื่อทำสงครามกับอิสราเอล เมื่อกษัตริย์ซาอูลทอดพระเนตรเห็นกองทัพฟิลิสเตียก็ทรงหวาดกลัว และพระทัยของพระองค์ก็สั่นยิ่งนัก ซาอูลจึงทูลถามพระยาเวห์แต่พระองค์ไม่ทรงตอบเลย ไม่ว่าจะเป็นทางความฝัน ทางอูริม ซึ่งเป็นเครื่องมือเสี่ยงทายของปุโรหิต หรือทางผู้เผยพระวจนะ การตัดสินใจของซาอูล ข้อ เจ็ดถึงแปด ซาอูลมีรับสั่งกับมหาดเล็กว่า จงไปหาหญิงที่เป็นคนทรงให้เรา เพื่อเราจะไปหานาง และจะสอบถามนาง มหาดเล็กทูลตอบว่า มีหญิงคนทรงคนหนึ่งอยู่ที่เมืองเอนดอร์ ทั้งนี้ซาอูลเองคือผู้ที่เคยออกคำสั่งขับไล่คนทรง และพ่อมดหมอผีออกจากแผ่นดินไปก่อนหน้านี้ ซาอูลจึงทรงปลอมพระองค์ สวมฉลองพระองค์ชุดอื่น และเสด็จไปพร้อมกับชายสองคน พวกเขาไปหาหญิงคนนั้นในเวลากลางคืน การพบกับสตรีแห่งเอนดอร์ ข้อ แปดถึงสิบสี่ ซาอูลตรัสกับนางว่า จงทำนายให้ฉันโดยใช้วิญญาณ และจงเรียกคนที่ฉันจะบอกชื่อขึ้นมาให้ฉัน หญิงนั้นตอบว่า ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าซาอูลได้ทรงทำอะไร คือได้กำจัดคนทรงและพ่อมดหมอผีเสียจากแผ่นดิน เหตุใดท่านจึงมาวางกับดักชีวิตของดิฉันเพื่อให้ต้องตายเล่า ซาอูลจึงทรงปฏิญาณกับนางในพระนามของพระยาเวห์ว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด จะไม่มีโทษใดๆมาถึงเจ้าเพราะเรื่องนี้แน่ฉันนั้น หญิงนั้นจึงถามว่าจะให้ดิฉันเรียกใครขึ้นมาให้ท่าน ซาอูลตรัสตอบว่าจงเรียกซามูเอลขึ้นมาให้ฉัน เมื่อหญิงนั้นเห็นซามูเอล นางก็ร้องเสียงดังด้วยความตกใจ และทูลซาอูลว่า ทำไมท่านจึงหลอกลวงดิฉัน ท่านคือกษัตริย์ซาอูล กษัตริย์ตรัสกับนางว่า อย่ากลัวเลย เจ้าเห็นอะไร หญิงนั้นทูลซาอูลว่า ดิฉันเห็นวิญญาณดวงหนึ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ในภาษาฮีบรูใช้คำว่า เอโลฮิม ซึ่งอาจหมายถึง เทพ หรือวิญญาณที่น่าเกรงขาม ซาอูลตรัสถามว่า รูปร่างเป็นอย่างไร นางทูลว่าเป็นชายชราคนหนึ่งกำลังขึ้นมา สวมเสื้อคลุมยาว และซาอูลก็ทรงทราบว่าเป็นซามูเอล พระองค์จึงทรงโน้มพระกายลง สบหน้าถึงดินและกราบไหว้ คำพยากรณ์ของซามูเอล ข้อ สิบห้าถึงสิบเก้า ซามูเอลกล่าวกับซาอูลว่า ทำไมเจ้าจึงรบกวนเราโดยเรียกเราขึ้นมา ซาอูลทูลตอบว่า ทรงเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะชาวฟิลิสเตียและพระเจ้าก็ทรงทอดทิ้งพระองค์ไปแล้ว ซามูเอลกล่าวตอบว่า เมื่อพระยาเวห์ทรงอยู่ฝ่ายศัตรูของเจ้าแล้ว จะมาถามเราทำไม ซามูเอลกล่าวต่อว่า พระยาเวห์ได้ทรงฉีกราชอาณาจักรไปจากซาอูลและประทานให้กับดาวิด เพราะซาอูลไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ ในเรื่องการจัดการกับชาวอามาเลก ซามูเอลกล่าวคำพยากรณ์สุดท้ายว่า ยิ่งกว่านั้น พระยาเวห์จะทรงมอบอิสราเอลไว้ในมือของคนฟิลิสเตียพร้อมกับเจ้าด้วย พรุ่งนี้เจ้าและโอรสของเจ้าจะมาอยู่กับเรา เหตุการณ์หลังคำพยากรณ์ ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ทันใดนั้น ซาอูลก็ทรงล้มลงเหยียดยาวกับพื้นดิน ทรงหวาดกลัวอย่างยิ่งเพราะถ้อยคำของซามูเอล และหมดเรี่ยวแรง เพราะไม่ได้เสวยพระกระยาหารมาตลอดวันตลอดคืน หญิงคนทรงเข้ามาหาซาอูล เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นทุกข์มาก จึงทูลว่า บัดนี้ขอทรงฟังเสียงของหญิงคนใช้ของท่านบ้าง ขอให้ดิฉันจัดหาอาหารเล็กน้อยมาถวาย แล้วทรงเสวยเพื่อจะมีพระกำลังเมื่อเสด็จไปตามทางของพระองค์ ตอนแรกซาอูลทรงปฏิเสธ แต่มหาดเล็กและหญิงนั้นขยันขยอ พระองค์จึงทรงยอมและลุกขึ้นประทับบนเตียง หญิงนั้นมีลูกวัวขุนอยู่ในบ้าน นางจึงรีบฆ่ามัน และเอาแป้งมานวดทำขนมปังไร้เชื้อ นางนำอาหารมาตั้งต่อพระพักตร์ซาอูล และต่อหน้ามหาดเล็กของพระองค์ พวกเขาก็รับประทานแล้วลุกขึ้นจากไปในคืนนั้นเอง
ประเด็นทั้งหมดจึงเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆเพียงคำถามเดียว คือ นั่นเป็นวิญญาณของซามูเอลจริงหรือไม่ แม้กระทั่งนักเทววิทยาก็แยกออกเป็นหลายกลุ่ม หนึ่ง เป็นวิญญาณของซามูเอลจริงๆ ถ้าใช่ นั่นหมายความว่าแม่มดสามารถเรียกวิญญาณของผู้รับใช้พระเจ้าได้จริงหรือ แล้วพระเจ้ายอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร นี่จะหมายถึงอำนาจของมนุษย์ โดยเฉพาะคนที่พระเจ้าห้ามอย่างชัดเจน อยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือสอง เป็นปีศาจปลอมตัวมา ทฤษฎีนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคกลาง โดยเชื่อว่าปีศาจลวงตาซาอูลให้คิดว่าเห็นซามูเอลเพื่อทำลายเขา สาม เป็นเพียงภาพหลอน บางคนเสนอว่าเป็นภาพลวงจากจิตใจที่สิ้นหวังของซาอูล หรืออาจเป็นการจัดฉากโดยแม่มดเองทั้งหมด สี่ เป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้ายอมให้เกิดขึ้น บางทฤษฎีมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นความตั้งใจของพระเจ้า เพื่อพิพากษาซาอูลเป็นครั้งสุดท้าย โดยใช้แม่มดเป็นเพียงเวทีที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษขึ้น
การถกประเด็นปัญหาเรื่องสถานะของคนตาย ถ้าวิญญาณของซามูเอลถูกเรียกขึ้นมาได้จริง แสดงว่าคนตายยังมีสติรับรู้และสามารถพูดคุยได้ แต่นี่กลับขัดแย้งกับหลักคำสอนบางส่วนในพระคัมภีร์ ที่เปรียบความตายเหมือนการหลับไหล รอการพิพากษา แล้วเราจะเข้าใจเรื่องความตายอย่างไร จะมีชีวิตหลังความตายในรูปแบบไหน นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนจนถึงทุกวันนี้ การถกประเด็นความซับซ้อนทางศีลธรรมของแม่มด แม่มดแห่งเอนดอร์ไม่ใช่วายร้ายแบบแบนราบ เธออาจจะเป็นอาชญากรตามกฎหมายโมเสส แต่ในเรื่องราวนั้น เธอกลับแสดงความเมตตา ห่วงใย และดูแลซาอูลอย่างน่าแปลกใจ แม้เขาจะเป็นคนที่สั่งกวาดล้างแม่มดอย่างเธอมาก่อน ความเป็นมนุษย์ที่ซับซ้อนนี้ทำให้นักวิชาการหลายคนมองเธอในมุมจริยศาสตร์และจิตวิทยา ว่าเธออาจไม่ใช่คนชั่วอย่างที่ถูกป้ายสี แต่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่สีเทา เหมือนมนุษย์จริงๆทุกคน
การถกประเด็นอำนาจของผู้หญิงในโลกของผู้ชาย แม่มดแห่งเอนดอร์คือผู้หญิงที่กษัตริย์ต้องไปหา ต้องยอมก้มหัวต่อหน้า ต้องร้องขอให้เธอช่วย ในโลกของพระคัมภีร์ที่ผู้ชายครองอำนาจ เธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ควบคุมสิ่งเหนือธรรมชาติได้ ในยามที่แม้แต่ราชาก็จนตรอก นี่คือจุดที่นักเทววิทยาหญิงและสายสตรีนิยมให้ความสนใจอย่างมาก เธอคือสัญลักษณ์ของพลังที่ถูกกดทับ และพลังนั้นก็กลับกลายเป็นสิ่งที่พระเจ้าอาจเลือกใช้เพื่อส่งสารสุดท้าย
แม้กระทั่งผู้ก่อตั้งนิกายทางศาสนาที่เรียกว่า Muggletonianism อย่างโลโดวิกส์ มัคเคิลตัน ก็ได้เขียนหนังสือเรื่อง A True Interpretation of the Witch of Endor เป็นการตีความที่แท้จริงเกี่ยวกับแม่มดแห่งเอนดอร์ ได้นำเสนอแนวคิดที่แตกต่างออกไปเกี่ยวกับเรื่องราวของแม่มดแห่งเอนดอร์ที่ปรากฏในพระคัมภีร์ไบเบิล โดยมีประเด็นสำคัญ เขาโต้แย้งว่าวิญญาณที่แม่มดติดต่อด้วยนั้น ไม่ใช่ภูตผีปีศาจหรือวิญญาณจากโลกอื่น แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของแม่มดเอง ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นผลมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งเหตุผลที่อยู่ในตัวมนุษย์อยู่แล้ว เขาเชื่อว่าวิญญาณไม่สามารถถูกเรียกขึ้นมาโดยไม่มีร่างกาย และไม่สามารถเปลี่ยนไปอยู่ในร่างอื่นหลังจากความตายได้ ดังนั้นการที่แม่มดแห่งเอ็นดอร์อ้างว่าได้เรียกวิญญาณของซามูเอลขึ้นมานั้นจึงเป็นไปไม่ได้ เสียงและภาพต่างๆ ที่แม่มดรับรู้หรือแสดงให้ผู้อื่นเห็นนั้น เป็นผลมาจากพลังจินตนาการอันแรงกล้าของแม่มดเอง ไม่ใช่การปรากฏตัวของวิญญาณจริง ๆ อันที่จริง ยังมีการถกประเด็นของเหล่านักวิชาการศาสนาจากหลายยุคหลายสมัยอีกมากมาย ที่ได้นำเอาเรื่องราวของเธอมาเป็นแก่นชี้แนะ และพยายามอธิบายตามวิถีความเชื่อในบริบทที่แตกต่างกันออกไป นั่นไม่สำคัญเท่ากับ ตัวคุณเองคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่ปรากฏใน หนึ่ง ซามูเอลบทที่ ยี่สิบแปด ในพระคัมภีร์ คุณคิดว่าวิญญาณนั้นคืออะไร และเป็นวิญญาณของซามูเอลหรือไม่ โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก HistoZone ครับ